ผมสวัสดีครับลุงพร้อมฝนตกครับ
นั่นสิครับนี่ก็ตกเลย
ครับเจิงนองทั่วบ้านเลยครับวันนี้ครับมาที่ข่าวแรกเลยนะครับเป็นข่าวในเขตพื้นที่ทั้งหมดเลยนะครับวันนี้ครับเป็นงานนะฮะเป็นงานจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนมเขต1นะครับซึ่งจัดให้มีโครงการลดละเลิกอบายมุขปลูกจิตกุศลมหามงคล 2555 นะครับเพื่อฉลองพุทธศาสนาครบ 2,600 ปีนะครับและก็ในโอกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระเจริญพระชนมายุครบ 85 พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระเจริญมายุครบ 80 พรรษาและสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารนะทรงเจริญพระชนพรรษามายุครบ 60 พรรษานะครับซึ่งโครงการนี้ทางสพป.นครพนมเขต1นะครับก็ได้เชิญชวนครูและบุคลากรทางการศึกษาได้เข้าวัดปฏิบัติธรรมนะครับใน 6 วัด 6 อำเภอโดยพร้อมเพรียงกันนะครับเพื่อเป็นบุญกุศลนะครับนอกจากนั้นแล้วทางเขต1นะครับยังจะมีการประชุมการพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการเพื่อพัฒนาการเรียนการสอนภาษาไทยซึ่งก็จะต้องมีการวิจัยปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วมกิจกรรมการพัฒนาการเรียนการสอนภาษาไทยนะครับในวันที่ 29 สิงหาคมนะที่ห้องประชุมหนองบึกสหกรณ์ทรัพย์ครูนครพนมเพราะนั้นก็ให้ผู้บริหารนะครับที่มีรายชื่อส่งไปตาม e-office ของสพป.นครพนมเขต1นะครับก็เข้ารับการอบรมดังกล่าวนอกจากนั้นแล้วทางเขต1นะครับโดยท่านมารุตอุปนิสากรนะครับอสพป.นครพนมเขต1นะครับยังได้แต่งตั้งคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานของผู้อำนวยการสถานศึกษานะครับซึ่งก็จะมีการประกอบพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือนครั้งที่ 2 1 ตุลาคม 2555 ก็ขอให้ทางทุกโรงเรียนนะครับได้เตรียมความพร้อมในการจัดทำแบบประเมินนะที่ส่งไปทาง e-office ของสพป.นครพนมเขต1แล้วก็เตรียมความพร้อมนะครับตามหัวข้อประเมินจากคณะกรรมการที่เขตพื้นที่ได้มีการแต่งตั้งไว้มาที่สพป.นครพนมเขต2นะครับแจ้งท่านผู้อำนวยการทุกโรงเรียนในสังกัดนะครับทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครพนมได้ขอความอนุเคราะห์ข้อมูลนะครับชื่อพระพุทธรูปอาคารสถานที่และชื่อพระราชทานอื่นจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่อยู่ในความรับผิดชอบนะครับโดยให้กรอกข้อมูลลงในแบบฟอร์มพร้อมถ่ายภาพประกอบนะครับส่งจังหวัดภายในวันที่ 27 สิงหาคมเพราะฉะนั้นก็ทุกโรงเรียนนะครับในสพป.นครพนมเขต2นะครับได้สำรวจข้อมูลชื่อพระพุทธรูปอาคารสถานที่และชื่อพระราชทานอื่นนะครับจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับที่อยู่ในความรับผิดชอบนะครับส่งกลุ่มอำนวยการ ภายในวันที่ 21 สิงหาคมนะครับแล้วก็ทางสพป.นครพนมเขต 2 ก็จะรายงานข้อมูลจังหวัดนครพนมต่อไปนะครับช่วงนี้เป็นเรื่องของการโยกย้ายนะครับทางเขต2นะและเรื่องทางเขต 1 แล้วก็สพมมัธยมเนี่ยนะครับก็มีการโยกย้ายนะครับทั้งโครงการครูคืนถิ่นแล้วก็ปกตินะครับเมื่อวานนี้ก็มีโอกาสไปส่งทีมงานนะฮะ ที่โรงเรียนราชสามัคคีนะครับทางอำเภอนาว่านะฮะส่งบุคลากรไปให้ท่านผู้บริการวรรณชิตวงศานาวราชสามัคคีนะทุกโรงเรียนก็มีการเตรียมการในเรื่องนี้กันเป็นอย่างดีนะครับทางสพป.นครพนมเขต2นะครับจะมีการอบรมครูผู้สอนสังคมนะครับในเรื่องของการสอนประวัติศาสตร์ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นก็จะมีการประชุมในวันที่ 29 สิงหาคมนะครับที่โรงเรียนบ้านภูกระแตอำเภอศรีสงครามเพราะฉะนั้นทุกโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนขยายโอกาสนะครับก็ให้ส่งบุคลากรครูผู้สอนวิชาสังคมศึกษานะครับได้เข้ารับการอบรมนะครับในวันที่ 29 สิงหาคมที่ห้องประชุมโรงเรียนบ้านภูกระแตนอกจากนั้นทางเขต2นะครับโดยศูนย์พัฒนาการเรียนการสอนภาษาอังกฤษอำเภอศรีสงครามให้ทุกโรงเรียนในอำเภอศรีสงครามนะครับส่งคุณครูผู้สอนภาษาอังกฤษนะช่วงชั้นละ1คนนะฮะระดับประถมศึกษา2คนมัธยมศึกษา1คนรวมกับครูเป็น2คนแล้วก็ทั้งหมดรวมแล้วก็ได้5ท่านนะครับส่งเข้ารับการอบรมที่ศูนย์ ERIC Network ที่โรงเรียนบ้านปากอูนปากอูนพดุงวิทย์นะครับในวันที่ 22 ถึง 23 สิงหาคมนี้นะครับวันนี้นะครับจะตั้งกองผ้าป่าแล้วนะครับสำหรับสพป.นครพนมเขต2นะครับเพื่อหารายได้ปรับปรุงพัฒนาสำนักงานนะครับเอาอย่างไรทุกโรงเรียนนะครับรวบรวมปัจจัยแล้วก็มาคบงานกันนะครับที่หน้าอาคารสำนักงานใหม่ของสพป.นครพนมเขต2นะครับเพื่อที่จะหารายได้นะครับไปปรับปรุงพัฒนาสำนักงานให้บริการคล่องตัวยิ่งขึ้นวันนี้ 16 สิงหาคมนะครับทางสพป.นครพนมเขต1นะครับจะมีการประชุมผู้บริหารสถานศึกษาครั้งที่8นะครับก็เรียนเชิญท่านผู้บริหารทุกท่านนะครับประชุมวันนี้นะครับณห้องประชุมรวมใจสพป.นครพนมเขต1แล้วก็ทางเขต1นะครับให้ทุกโรงเรียนนะครับได้รายงานการจัดเก็บข้อมูลนักเรียนระหว่างวันที่ 29 พฤษภาคมถึง 6 มิถุนายนนะครับให้ทุกโรงเรียนดำเนินการได้กรอกข้อมูลการพัฒนาองค์การข้อมูลการศึกษาเพื่อปวงชนนะครับ ซึ่งระบบก็จะปิดภายในสิ้นเดือนนี้นะครับก็ให้ทุกโรงเรียนได้รีบดำเนินการโดยด่วนนะครับ ยินดีนะฮะขอแสดงความยินดีกับท่านผู้อำนวยการทิพวรรณเสนจันทิชัยผู้อำนวยการโรงเรียนชัยบุรีวิทยาคมนะครับที่ได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานส่งเสริมสวัสดิภาพและก็พิทักษ์เด็กเยาวชนผู้ด้อยโอกาสและผู้สูงอายุ จากกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับก็จะให้เข้าเฝ้ารับพระราชทานโล่เกียรติคุณรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อเด็กและเยาวชนเนื่องในวันเยาวชนแห่งชาตินะครับประจำปี 2555 จากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารนะครับในวันที่ 20 กันยายนนี้นะครับยินดีครับท่านผอ.ทิพวรรณนะครับท่านผู้ในการคำตาราชมณีนะครับฝากประชาสัมพันธ์มาบอกว่าวันนี้ 16 สิงหาคมนะครับขอเชิญ สมาชิกกลุ่มเครือข่ายพัฒนาชีวิตครูโพนสวรรค์ กลุ่มใหญ่ที่2นะครับประชุมวันนี้เวลา 13:30 น.นะครับที่โรงเรียนบ้านโพนจานโพนสวรรค์นะครับปิดท้ายข่าววันนี้ครับลุงพร้อมครับสัปดาห์หน้าเจริญพรคำจารนะฮะเข้าไปโครงการศึกษาดูงานด้านการจัดการศึกษานะครับและเทคโนโลยีสารสนเทศณประเทศมาเลเซียและประเทศสิงคโปร์นะฮะโดยคณะนักศึกษาปริญญาเอกสาขาวิชาการบริหารและพัฒนาการศึกษานะครับและก็นักศึกษาปริญญาโทสาขาวิชาการสารสนเทศและเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครนะครับงานนี้ก็มีประมาณนักศึกษาประมาณ50ชีวิตเดินทางวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับอันนี้ก็นำทีมโดยท่านรองศาสตราจารย์ดร.ศักดิ์ไทยสุรกิจบวรนะฮะรองศาสตราจารย์ดร.จำนงวงศ์ชาชมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วรรณิกาฉลากบางแล้วก็ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วโรเพ็งสวัสดิ์เอายังไงทีมงาน5นาทีก็ฝากท่านผอ.สมพงษ์นะสัปดาห์หน้าก็ลองติดตามข่าวแบบวันต่อวันจาก Facebook ของเจริญพรคำจารย์ก็แล้วกันครับลุงพร้อมครับสวัสดีครับ
ครับผมเพราะว่างานนี้น่าจะได้ไปด้วยกันเพราะว่า